สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันเช่นเคยนะคะ กับรายการ CRRU News นะคะสำหรับวันนี้นะคะก็กล่าวทักทายสวัสดีคุณผู้ชมนะคะ คุณผู้ชมท่านใดที่อยู่ทางบ้านนะคะ สามารถร่วมรายงานข่าวกับเราได้นะคะ รายงานสภาพอากาศนะคะ สภาพปัญหาการจราจรต่างๆได้นะคะ และในวันนี้นะคะอีกเช่นเคยค่ะสำหรับ CRRU News นะคะ ที่เรามาพบกันในช่วงเวลา เก้านาฬิกาถึง เก้านาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณนั้นนะคะ ก็จะมีข่าวสารนะคะ รอบรั้วของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายนะคะ มาฝากถึงคุณผู้ชมเช่นกันนะคะ แล้วก็มีข่าวสารเกี่ยวกับของในส่วนของนักศึกษาด้วยนะคะ แล้วก็ข่าวสารกิจกรรมการประกวดนะคะต่างๆอีกมากมายเลยทีเดียวนะคะ และสำหรับช่วงแรกนี้นะคะก็จะเป็นข่าวนะคะ ในส่วนของคณะวิทยาการจัดการนะคะ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายค่ะ เชิญร่วมงานนัดพบจ้างงานเด็กจบใหม่รัฐช่วยจ่ายเอกชนช่วยจ้างนะคะ ซึ่งก็จะจัดงานขึ้นในวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้ค่ะ ที่เซ็นทรัลพลาซาเชียงรายค่ะ โดยโปรแกรมวิชาบริหารธุรกิจการจัดการทรัพยากรมนุษย์และพัฒนาองค์การค่ะ คณะวิทยาการจัดการนะคะ เชิญร่วมงานนัดพบจ้างจ้างงานเด็กจบใหม่รัฐช่วยจ่ายเอกชนช่วยจ้างค่ะ ซึ่งก็จะจัดงานขึ้นนะคะในวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้ค่ะ เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาค่ะ ณ ลานแกนฮอลล์เซ็นทรัลพลาซาเชียงรายนะคะ ก็เพื่อเปิดโอกาสให้กับน้องๆนักศึกษาเด็กจบใหม่นะคะ ได้เข้าถึงการให้บริการด้านการบริการ การจัดหางานที่มีคุณภาพนะคะ ซึ่งก็จะมีหน่วยงานภาครัฐเอกชนร่วมกิจกรรมด้วยนะคะ ด้านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรเสริมสิรินินดำค่ะ คณบดีคณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายนะคะ ท่านก็ได้กล่าวถึงในส่วนของสถานการณ์นะคะ ที่มาการดำเนินการครั้งนี้ว่าด้วยปัจจุบันเศรษฐกิจนะคะ มีผลสืบเนื่องนะคะ ทำให้องค์กรภาครัฐและเอกชนนั้นนะคะ ต่างประสบปัญหานะคะ ส่งผลให้เกิดการลดขนาดขององค์กร แล้วก็การจ้างงานด้วยค่ะ แล้วก็ทำให้เกิดการว่างงานขึ้นนะคะ จากสถานการณ์ดังกล่าวนั้นทำให้นักศึกษาที่สำเร็จการศึกษาและประชาชนนะคะ บางพื้นที่นะคะ ได้รับผลกระทบในเรื่องของการจ้างงานด้วยนะคะ ทางโปรแกรมวิชาบริหารธุรกิจการจัดการทรัพยากรมนุษย์และพัฒนาองค์การคณะวิทยาการจัดการจึงได้เล็งเห็นความสำคัญตรงจุดนี้ค่ะ ก็ได้ร่วมกับหน่วยงานหลักนะคะ และก็โครงการของรัฐค่ะ ร่วมกับจังหวัดเชียงรายและกรรมการจัดและ กรมการจัดหางานนะคะ จัดโครงการนัดพบจ้างงานเด็กจบใหม่รัฐช่วยจ่ายเอกชนช่วยจ้างนะคะ ซึ่งก็จะเริ่มจัดงานในวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้ค่ะ ที่ลานแกนฮอลล์ชั้น จี นะคะ เซ็นทรัลพลาซาเชียงรายค่ะ ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งโครงการนะคะ ที่ รัฐบาลนั้นส่งเสริมการจ้างงานใหม่สำหรับผู้จบการศึกษาใหม่โดยภาครัฐและเอกชนนะคะ เข้ามามีส่วนร่วมนะคะ กิจกรรมดังกล่าวนั้นนะคะก็จัดขึ้นเพื่อเป็นการช่วยเหลือการจ้างงานให้กับผู้ที่จบใหม่นักศึกษานะคะที่จบใหม่นะคะแล้วก็ได้มีงานทำมีคุณภาพชีวิตที่ดีแล้วก็เป็นการเพิ่มทักษะประสบการณ์ในการทำงานด้วยค่ะรวมถึงเป็นการช่วยเหลือสถานประกอบการนะคะที่จะสามารถดำเนินธุรกิจได้อย่างต่อเนื่องแล้วก็เกิดการจ้างงานในกลุ่มผู้จบใหม่เพิ่มมากขึ้นอีกด้วยนะคะอีกทั้งก็เป็นโครงการที่สนับสนุนภาคเศรษฐกิจทั้งภาครัฐ แล้วก็การผลิตของภาคบริการด้วยค่ะทั้งนายจ้างและก็สถานประกอบการที่เข้าร่วมโครงการนะคะทั้งนี้ก็สามารถลดต้นทุนการดำเนินการได้ด้วยนะคะก็นำไปสู่ความเข้มแข็งทางเศรษฐกิจที่ยั่งยืนด้วยนะคะ ด้านอาจารย์อัชราพัฒน์เขมอัครเจอัชราพัฒน์เขมอัครเจตค่ะอาจารย์ประจำโปรแกรมวิชาบริหารธุรกิจนะคะการ จัดการทรัพยากรมนุษย์และการพัฒนาองค์การเองนะคะในฐานะผู้ประสานงานโครงการนะคะก็ได้กล่าวเพิ่มเติมว่าทางโปรแกรมวิชานั้นนะคะได้ร่วมจัดแสดงนิทรรศการแนะแนวอาชีพค่ะเพื่อให้บริการวิชาการนะคะซึ่งผู้ที่เข้าร่วมงานนะคะจะได้รับฟังการบรรยายการปรับตัวของแรงงานแล้วก็ของสถาบันการศึกษาด้วยนะคะ ในยุค Disruption ค่ะ สองพันยี่สิบ แล้วก็ได้รับฟังการบรรยายเกี่ยวกับเรื่องของทักษะที่จำเป็นในยุคของโควิดด้วยนะคะก็ได้รับเกียรติจากอาจารย์ยศศักดิ์มงคลปัญญาเลิศนะคะจากบริษัท Perfect Training Group จำกัดค่ะที่จะมาร่วมเป็นวิทยากรบรรยายในวันที่ ยี่สิบแปด นี้นะคะอีกทั้งนะคะในภายในงานนั้นก็ยังมีการจัดนิทรรศการค่ะของหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงานด้วยค่ะแล้วก็นิทรรศการของสถาบันการศึกษาการสาธิตอาชีพอิสระนะคะก็จะเป็นแนวทางอีกหลายๆแนวทางนะคะให้กับน้องๆนักศึกษานิสิตที่จบใหม่นะคะได้เป็นไกด์ไลน์นะคะเป็นแนวทางในการที่จะประกอบอาชีพในการทำงานด้วยนะคะนอกจากนี้นะคะภายในงานก็ได้มีการจัดเตรียมสถานที่ สำหรับรับสมัครงานด้วยนะคะเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับนายจ้างและสถานประกอบการได้พบกับผู้จบการศึกษาใหม่ที่เข้าร่วมโครงการนะคะก็เพื่อทำการสัมภาษณ์สอบถามนะคะแล้วก็ ข้อตกลงต่างๆในการจ้างงานเกี่ยวกับนายจ้างอีกด้วยนะคะผู้ที่เข้าร่วมงานสามารถที่จะประสงค์จะเข้าร่วมกิจกรรมครั้งนี้ร่วมงานครั้งนี้ก็สามารถลงทะเบียนสมัครล่วงหน้าได้นะคะสมัครงานล่วงหน้าได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท จ้างงานเด็กจบใหม่ ดอท คอม ค่ะหรือว่าสแกน คิว อาร์ Code นะคะที่บนหน้าจอด้านล่างได้เลยนะคะก็จะเป็นอีกช่องทางหนึ่งนะคะที่อำนวยความสะดวกให้กับผู้ที่จะเข้าร่วมงานนะคะในวัน จ้างงานเด็กจบใหม่วันที่ ยี่สิบแปด นี้นะคะที่เซ็นทรัลพลาซ่าเชียงรายนะคะท่านใดที่สนใจก็สามารถที่จะลงทะเบียนล่วงหน้าได้นะคะแล้วก็สมัครงานล่วงหน้าได้นะคะตาม คิว อาร์ Code ที่ลิงก์นี้ได้เลยนะคะ ค่ะมาถึงอีกข่าวหนึ่งค่ะข่าวที่สองของวันนี้นะคะก็เป็นกิจกรรมค่ะที่ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายได้จัดขึ้นนะคะนั่นก็คือกิจกรรมวันทาคณาจารย์มอบตัวเป็นศิษย์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะโดยมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายค่ะได้จัดกิจกรรมวันทาคณาจารย์และมอบตัวเป็นศิษย์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะซึ่งก็มีผู้บริหารคณาจารย์นักศึกษาน้องใหม่ค่ะร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมากค่ะซึ่งกิจกรรมนะคะก็จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบหก และ ยี่สิบเจ็ด นะคะโดยแบ่งเป็นภาคเช้าและภาคบ่ายค่ะสำหรับวันที่ ยี่สิบหก นะคะภาคเช้าก็ประกอบด้วยคณะครุศาสตร์คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมสำนักวิชาการท่องเที่ยวสำนักวิชาวิทยาศาสตร์สุขภาพนะคะในส่วนของภาคบ่ายของวันที่ ยี่สิบหก ค่ะก็ประกอบด้วยคณะมนุษยศาสตร์สำนักวิชาคอมพิวเตอร์สำนักวิชาบัญชีวิทยาการการแพทย์พื้นบ้านและการแพทย์ทางเลือกนะคะและในโอกาสนี้เองค่ะท่านอธิการบดีค่ะก็ได้กล่าวให้โอวาทนะคะรับศิษย์ใหม่ที่ห้องหอประชุมกาสลองคำมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายด้วยค่ะและในเช้าวันนี้เองนะคะก็ยังมีกิจกรรมวันทาคณาจารย์นะคะในภาคเช้าต่อเนื่องอย่างเช่นกันค่ะ สำหรับอีกข่าวหนึ่งค่ะก็เป็นข่าวในส่วนของ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายค่ะจัดอบรมเขียนผลงานเชิงวิเคราะห์ค่ะให้แก่บุคลากรสายสนับสนุนค่ะ ซึ่งก็ได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสุทัศน์คล้ายสุวรรณรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายค่ะเป็นประธานเปิดโครงการค่ะ โครงการอบรมเชิงปฏิบัติการการเขียนผลงานเชิงวิเคราะห์สำหรับบุคลากรสายสนับสนุนรุ่นที่สามนะคะในงานนี้ค่ะได้รับเกียรติจากนายเรืองชัยจรุงสิริวัฒน์ค่ะซึ่งเป็นนักวิเคราะห์นโยบายและแผนที่ และแผนเชี่ยวชาญค่ะเป็นวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิบรรยายแล้วก็ฝึกอบรมนะคะโครงการนี้ก็จัดขึ้นเพื่อที่จะกำหนดตำแหน่งวิทยาฐานะระดับที่สูงขึ้นให้แก่บุคลากรสายสนับสนุนนั่นเองนะคะซึ่งก็มีบุคลากรของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายสายสนับสนุนค่ะเข้ารับการอบรมจำนวนหนึ่งร้อยแปดคนค่ะก็กิจกรรมนะคะก็จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบหก ถึง ยี่สิบเจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะที่โรงแรมรักษวรรณรีสอร์ทเชียงรายที่ผ่านมานี่เองค่ะ นะคะอันนี้ก็เป็นข่าวสารเรื่องราวต่างๆรอบรั้วมหาลัยช่วงที่หนึ่งนะคะแต่ว่านะคะหลังจากที่เราพักเบรกกันไปแล้วนะคะก็ยังมีข่าวสารสาระมากมายเลยทีเดียวนะคะที่จะมาแจ้งให้กับน้องๆนักศึกษาใหม่ของเราทุกคนด้วยนะคะพร้อมกับโครงการกิจกรรมดีๆนะคะอีกหลากหลายกิจกรรมเลยนะคะทั้งนี้เองก็ไม่อยากให้น้องๆพลาดข่าวสารนะคะยังไงช่วงนี้นะคะพักเบรกกันสักครู่แล้วก็เดี๋ยวช่วงที่สองมาเจอกันค่ะ กลับมาพบกันในช่วงที่สองนะคะคุณผู้ชมคะช่วงนี้นะคะก็มีข่าวประกาศจากของมหาวิทยาลัยนะคะข่าวแรกนะคะก็เป็นการกำหนดชำระค่าธรรมเนียมมหาของการศึกษานะคะประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ภาคเรียนที่สองค่ะสำหรับนักศึกษาระดับปริญญาตรีนะคะซึ่งก็มีกำหนดชำระค่าธรรมเนียมค่ะผ่านเคาน์เตอร์ธนาคารนะคะซึ่งน้องๆเองที่ก็สามารถดาวน์โหลดแบบฟอร์มนะคะใบแจ้งชำระเงินนะคะได้ที่เว็บไซต์ที่ขึ้นบนจอนี้ได้เลยนะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ อี จี สอง ดอท ซี อาร์ อาร์ ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะคะซึ่งก็ภายในระยะเวลาที่มหาลัยกำหนดนะคะ ซึ่งการชำระเงินผ่านทางธนาคารนั้นนะคะก็กำหนดให้ชำระในระหว่าง ภาคเรียนที่สอง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนะคะไปจนถึงวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะคะ ในส่วนของการชำระค่ารักษาสภาพการเป็นนักศึกษานั้นนะคะก็มีกำหนดระยะเวลาเช่นกันนะคะนักศึกษาที่เรียนวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะก็มีกำหนดระยะเวลาในการที่จะขอ รักษาสภาพการเป็นนักศึกษานะคะโดยลงทะเบียนระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนจนถึงวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะสำหรับนักศึกษาที่เรียนวันเสาร์อาทิตย์นะคะก็มีระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนะคะจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เช่นกันนะคะซึ่งน้องๆเองค่ะสามารถที่จะติดต่อนะคะชำระค่าธรรมเนียมนะคะการศึกษาผ่านเคาน์เตอร์ธนาคารนะคะได้ถึง สาม ธนาคารด้วยกันนะคะธนาคารแรกนะคะก็คือธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดนะคะธนาคารแห่งที่สองค่ะธนาคารกรุงไทยจำกัดค่ะและธนาคารแห่งที่สามค่ะธนาคารกรุงเทพจำกัดนะคะทุกสาขาทั่วประเทศนะคะซึ่งก็จะมีค่าธรรมเนียมในการชำระผ่านเคาน์เตอร์ธนาคารนะคะสิบ บาทนะคะก็อันนี้ก็แจ้งให้กับน้องๆนะคะนักศึกษาใหม่ค่ะนักศึกษาทุกท่านนะคะที่เรียนในระดับปริญญาตรีค่ะชำระค่าธรรมเนียมการศึกษาประจำภาคเรียนที่สองประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะคะ อีกข่าวหนึ่งนะคะก็เป็นข่าว เชิญชวนค่ะนักศึกษาร่วมประกวดคลิปวิดีโอค่ะในโครงการ Smart Learning นะคะ during โควิด สิบเก้า นะคะซึ่งเป็นการประกวดคลิปวิดีโอสอน เกี่ยวกับเรื่องของการเรียนออนไลน์ให้ปังนะคะโดยผู้สมัครจะต้องมีอายุระหว่าง สิบหกถึงยี่สิบห้า ปีค่ะนะคะซึ่งก็มีเนื้อหาการนำเสนอก็จะต้องมีการแบ่งปันประสบการณ์ตรงของผู้สมัครในการใช้เทคโนโลยีในการเรียนวิชาต่างๆช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า รวมถึงปัญหาการแก้ปัญหาหรือการมีข้อเสนอแนะในการใช้เทคโนโลยีแอปพลิเคชันต่างๆในการเรียนนะคะก็จะมีเทคนิคนะคะคลิปเล็กๆนะคะที่จะแจ้งไว้นั่นก็คือว่า ในการทำคลิปวิดีโอนี้นะคะก็จะมีก่อนการนำเสนอนะคะผู้สมัครจะต้องนำเสนอข้อมูลส่วนตัวแล้วก็รูปภาพชื่อสถาบันที่ศึกษาอยู่ณปัจจุบันด้วยนะคะแล้วก็ข้อมูลที่สามารถติดต่อได้ที่สำคัญมากเลยทีเดียวนะคะและรายละเอียดนะคะคลิปวิดีโอจะต้องมีโลโก้ของสถาบันการศึกษาของผู้สมัครแล้วก็โลโก้ของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายด้วยนะคะซึ่งคลิปวิดีโอนั้นจะมีความยาวประมาณ สามถึงห้า นาทีค่ะภาษาที่นำเสนอก็เป็นภาษาไทยนะคะทั้งนี้เองนะคะน้องๆนักศึกษาท่านใดสนใจก็สามารถที่จะลงสมัครค่ะออนไลน์ได้นะคะหรือว่าอัปโหลดคลิปวิดีโอผ่าน Google Form ตามลิงก์ที่ประชาสัมพันธ์ไว้นะคะซึ่งก็มีกำหนดระยะเวลาภายในวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้แล้วนะคะ ก็ รายละเอียดเพิ่มเติมค่ะสามารถที่จะสอบถามได้นะคะติดต่อสอบถามได้ที่อาจารย์ดรจุฑารัตน์จิตปราณีค่ะคณะมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายนะคะแล้วก็หรืออาจารย์ดรบุญตรีเวชพิเชษโกศลค่ะจากคณะมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายเช่นกันนะคะซึ่งก็จะ เป็นการประกวดนะคะแล้วก็เปิดโอกาสให้กับน้องๆค่ะได้มีการสร้างสรรค์ไอเดียประสบการณ์นะคะแล้วก็มีการแชร์ข้อมูลผ่านสื่อคลิปวิดีโอนะคะซึ่งคลิปวิดีโอนั้นนะคะจำนวน สิบ คลิปนั้นที่ผ่านเข้ารอบนะคะจะได้รับประกาศนียบัตรกันนะคะพร้อมกับเงินรางวัล สองพัน บาทแล้วก็คลิปวิดีโอนี้จะถูกนำไปแสดงในการสัมมนาออนไลน์ด้วยนะคะของมหาวิทยาลัยด้วยค่ะแล้วก็หลายๆทีมที่ส่งเข้ามานะคะที่ไม่ได้รับการคัดเลือกก็ยังได้รับนะคะใบประกาศนียบัตรมอบให้เป็นเกียรติกับผู้ที่ทำผลงานคลิปวิดีโอด้วยนะคะยังไงก็สนใจนะคะก็สมัครลงทะเบียนได้นะคะภายในวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะคะ อีกข่าวหนึ่งนะคะอันนี้สำคัญมากเลยนะคะก็แจ้งให้กับน้องๆนะคะได้รับทราบนะคะก็เป็นการในเรื่องของการรับชุดสูทค่ะ เฉพาะนักศึกษานะคะรหัสปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะเป็นรอบสุดท้ายค่ะอันนี้แจ้งให้นักศึกษารหัส หกสาม ทุกคนเลยนะคะติดต่อนะคะขอรับ ชุดสูทของมหาวิทยาลัยนะคะในวันที่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้ค่ะเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะสถานที่ก็เป็นที่ห้องประชุมมณีไตรรงค์สำนักบริหารและจัดการทรัพย์สินนะคะก็อยู่ตรงข้าม ด้านข้างเวทีกลางแจ้งนั่นเองนะคะซึ่งสามารถติดต่อขอรับสูทสากลนะคะสำหรับผู้ที่มีสิทธิ์รับชุดสูทได้ทุกกรณีเลยโดยไม่ต้องลงทะเบียนหรือว่าเอกสารไม่ครบก็สามารถรับชุดสูทได้นะคะหากไม่ได้มารับด้วยตนเองค่ะอันนี้น้องๆฝากเพื่อนมารับหรือยังไงนะคะก็สามารถฝากข้อมูลของตนเองหรือเอกสารเท่าที่มีนะคะเช่นใบเสร็จใบวัดชุดสูทค่ะฝากเพื่อนมารับแทนได้นะคะที่ห้องประชุมมณีไตรรงค์ค่ะภายในวันที่ ยี่สิบห้าถึ ถึง ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ค่ะ ก็ระหว่างเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ อย่าลืมกันนะจ๊ะ น้องนัก น้องนักศึกษารหัส หกสาม ทุกคนนะคะ อีกข่าวหนึ่งนะคะ ก็เป็นข่าวประชาสัมพันธ์นะคะ กิจกรรมข้าวเหนียวเขี้ยวงูค่ะ ซึ่งจัดโดยคณะวิทยาการจัดการนะคะ ซึ่งทางคณะเองนะคะ ก็ขอเชิญชวน ผู้ที่สนใจค่ะ เข้าร่วมงานมหกรรมข้าวเหนียวเขี้ยวงู แปดเก้าเจ็ดสี่ ค่ะ and Eco Rice นะคะ เพื่อความยั่งยืนของเกษตรกรเชียงรายนะคะ ก็เป็นผลงานวิจัยค่ะ ของคณะอาจารย์ของเรานี่เองจากคณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายค่ะ ที่ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐ และก็ภาคเอกชนในจังหวัดเชียงรายนะคะ ได้จัดงานครั้งนี้ขึ้นมาค่ะ ซึ่งก็จะจัดงานในวันที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะคะ ที่โซนแกรนด์ฮอลล์ เซ็นทรัลพลาซ่าเชียงรายค่ะ ในงานนะคะ คุณผู้ชมก็จะได้พบกับนิทรรศการแสดงผลงานวิชาการและผลิตภัณฑ์ข้าวเหนียวเขี้ยวงูค่ะ แล้วก็ยังมีการเปิดตัวกลุ่มเกษตรกรข้าวเหนียวเขี้ยวงูจังหวัดเชียงรายด้วยนะคะ ซึ่งเรียกว่าเป็นอีกผลิตภัณฑ์หนึ่งที่ขึ้นชื่อของจังหวัดเชียงรายเลยก็ว่าได้นะคะแล้วก็มีการเสวนาการพัฒนาอย่างยั่งยืนนะคะ โดยใช้ จี ไอ แล้วก็ Eco Rice ขึ้นมานะคะ เอ่อ เป็นการพัฒนาในเรื่องของนว- นวัตกรรมผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะ ที่เกี่ยว เกี่ยวกับในเรื่องของข้าวนะคะ อีกทั้งมีการสาธิตเมนูอาหารนี่เลยนะคะ และนวัตกรรมอาหารค่ะ ที่ทำจากข้าวเหนียวเขี้ยวงูนะคะ ว่าสามารถแปรรูปรูปนะคะ แล้วก็ทำอาหารเมนูไหนได้บ้างนะคะ แล้วไม่ว่าทั้งจะเป็นของข้าวของหวานนะคะ อันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมทางงานวิจัยเลยทีเดียวที่ยกระดับนะคะ พันธุ์ข้าวเหนียวเขี้ยวงูขึ้นมานะคะ สู่สินค้าทางการเกษตรนะคะ แล้วก็เป็นสินค้าคุณภาพด้วยที่ผ่านงานระดับงานวิจัยด้วยนะคะ ยังไงก็ขอเชิญชวนคุณผู้ชมนะคะ เข้าร่วมงานนะคะ ในวันพุธที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่โซนแกรนด์ฮอลล์เซ็นทรัลพลาซ่าเชียงรายค่ะ อีกข่าวหนึ่งนะคะ ก็เป็นข่าวประกาศนะคะ รับสมัครเช่นกันนะคะ ก็เป็นการประกวดคลิปวิดีโอค่ะ อันนี้ก็มีเงินรางวัลมาฝากให้กับน้องๆนักศึกษาของเราที่สนใจด้วยนะคะ เกี่ยวกับคนรุ่นใหม่ไร้ฟู้ดเวสต์ค่ะ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นเป็นปีที่ สาม แล้วนะคะ โดยบริษัท ซี พี แรม จำกัดค่ะ ร่วมกับสาขาวิชามีเดียอาร์ต มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี ได้จัดโครงการประกวดคลิปวิดีโอคนรุ่นใหม่ไร้ฟู้ดเวสต์ค่ะ เป็นการสนับสนุนแล้วก็ส่งเสริมให้เยาวชนนักเรียน นักศึกษาระดับมัธยมศึกษา นักศึกษาระดับอุดมศึกษานะคะ ได้แสดงความรู้ความคิดสร้างสรรค์ค่ะ แล้วก็ความสามารถในการผลิตคลิปวิดีโอ เชิญรณรงค์ให้สังคมตระหนักถึงปัญหาเรื่องของ Food Waste ค่ะ นำไปสู่การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกินนะคะ การทิ้งนะคะ รวมไปถึงการลดปริมาณขยะอาหาร ซึ่งถือว่า เป็นปัญหาระดับโลกนะคะ ทั้งนี้เองเนี่ยทางผู้จัดงานก็บอกได้ว่า ผู้ที่ร่วมนะคะราง กิจกรรมนะคะสามารถร่วมชิงเงินรางวัลมูลค่ากว่า สามแสน บาทเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งก็มีกติกาการส่งผลงานเข้าประกวดนะคะ ผู้ที่จะส่งเข้าผลงานเข้าประกวดนั้นก็สามารถส่งเป็นทีมนะคะ ทีมละไม่เกิน ห้า คน หรือว่าจะส่งเป็นเดี่ยวก็ได้นะคะ ผู้ที่ส่งผลงานก็จะต้องอธิบายแนวคิดการสร้างสรรค์ผลงาน และรูปแบบเทคนิควิธีการนำเสนอในการผลิตผลงานด้วย อีกทั้งคลิปวิดีโอนั้นนะคะจะต้องมีความยาวประมาณ สาม นาทีโดยรวมนะคะ แล้วก็เป็นภาพยนตร์ที่ถ่ายจากกล้องดิจิตอลหรือว่ากล้องวิดีโอหรือโทรศัพท์มือถือก็ได้ค่ะ ซึ่งเป็นภาพยนตร์หรือนะคะจะทำเป็นแบบแนวภาพยนตร์แอนิเมชันก็ได้ที่สร้างขึ้นมานะคะจากโปรแกรม สอง ดี หรือ สาม ดี ก็ได้นะคะ ซึ่งสามารถที่จะอัปโหลดผลงานผ่าน Google Drive และส่งลิงก์ผลงานพร้อมเขียนชื่อทีม รายชื่อผู้สมัครพร้อมเบอร์โทรติดต่อด้วยนะคะ ก็เปิดรับสมัครตั้งแต่บัดนี้ค่ะ ไปจนถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนี้ค่ะ ไม่เว้นวันหยุดราชการนะคะ ก็สามารถเข้าดูรายละเอียดได้เพิ่มเติมนะคะ ได้ที่เพจ Facebook ค่ะ คนรุ่นใหม่ Life Food Waste ได้นะคะ ซึ่งก็เป็นอีกโครงการหนึ่งโครงการดีๆนะคะ ที่ให้โอกาสกับน้องๆ ระดับมัธยมศึกษา ระดับอุดมศึกษาได้มีโอกาสในการที่จะ ผลิตคลิปวิดีโอไอเดียสร้างสรรค์ค่ะ แล้วก็เป็นการเปิดประสบการณ์อีกทั้งชิงเงินรางวัลมูลค่ากว่า สามแสน บาทเลยทีเดียวนะคะ ค่ะข่าวสุดท้ายของวันนี้นะคะ ก็ฝากอีกนิดนึงนะคะ หลายๆคนสอบถามมาทางเพจของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย เยอะมากเยอะทุกวันเลยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการรับสมัครนักศึกษาใหม่ค่ะ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ซึ่งขณะนี้เองนะคะ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายของเราค่ะ ก็ได้เปิดรับสมัครนักศึกษาใหม่ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รอบที่ สอง กันแล้วนะคะ น้องๆท่านใดสนใจนะคะ ก็สามารถเข้าดูรายละเอียดได้ที่เพจรับนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายได้ค่ะ ซึ่งก็สำหรับการรับสมัครตรงนั้นนะตรงนะคะ ก็เปิดรับสมัครตั้งแต่บัดนี้นะคะ ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ซึ่งก็มีคณะวิทยาการจัดการ คณะมนุษยศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม สำนักวิชาการท่องเที่ยว สำนักวิชาคอมพิวเตอร์และเทคโนโลยีสารสนเทศ สำนักวิชานิติศาสตร์ สำนักวิชาบริหารธุรกิจ สำนักวิชาบัญชี สำนักวิชาวิทยาศาสตร์สุขภาพ สำนักวิชาสังคมศาสตร์ และวิทยาลัยการแพทย์พื้นบ้านและการแพทย์ทางเลือกนะคะ ก็อันนี้เป็นประเภทรับสมัครตรงนะคะ ไม่รวม ที แคท นะคะ ไม่รวม แก๊ส แพส นะคะ สามารถที่จะสมัครตรงได้ สมัครออนไลน์ได้นะคะ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แอดมิชชั่น ดอท ซี อาร์ ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะคะ ซึ่งการรับสมัครตรงนะคะ รับสมัครจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ในส่วนของการรับสมัครแบบสอบคัดเลือกนั้นนะคะ ในส่วนของคณะครุศาสตร์เองค่ะ ตอนนี้ก็เปิดรับสมัครแล้วนะคะ รอบที่สองค่ะ เปิดรับสมัครจนถึงวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ซึ่งก็มีทั้งหมด สิบห้า สาขาวิชาค่ะ น้องๆท่านใดนะคะที่สนใจหรือว่าจะดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ก็สามารถคลิกลิงก์ค่ะ เข้าดูที่ admission dot c r u dot a c dot t h ได้ หรือว่าโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนได้นะคะ ที่ ศูนย์ ห้า สาม เจ็ด เจ็ด หก หนึ่ง หนึ่ง แปด ค่ะ ซึ่งก็เป็นการเปิดโอกาสนะคะให้กับน้องๆหลายๆท่านนะคะที่ สมัครไม่ทันจากรอบที่ผ่านมานะคะ ขณะนี้มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย เปิดรับสมัครนักศึกษาใหม่ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รอบที่สองกันแล้วนะคะ ยังไงก็เข้าดูรายละเอียดแล้วก็สมัครออนไลน์ได้เลยค่ะ มาหมดเวลาแล้วนะคะสำหรับช่วงรายการ CRRU News ของวันนี้นะคะ แต่ว่าก็ยังมีรายการต่อไปนะคะที่รอคุณผู้ชมอยู่ค่ะ กับรายการที่นี่มีคำตอบวันนี้เรามีแขกรับเชิญนะคะ ก็ได้รับเกียรติจากนายมงคลค่ะ ประทุมจำปาค่ะ ก็เป็นผู้อำนวยการสำนักบริหารทรัพย์สินนะคะ ที่จะมาพูดถึงนะคะ ในส่วนของการเตรียมความพร้อมค่ะสำหรับสถานที่ต่างๆค่ะ ในการอำนวยความสะดวกในเรื่องของให้แก่ร้านค้านะคะ ที่จะเข้ามาใช้บริการในส่วนของวันที่ซ้อมรับปริญญาค่ะซึ่งมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายเองก็กำหนดซ้อมรับปริญญานะคะ ระหว่างวันที่ ห้า หก เจ็ด ธันวาคมนี้นะคะ วันนี้คุณมงคลประทุมประทุมจำปาค่ะ ท่านเป็นผู้อำนวยการสำนักบริหารและจัดการทรัพย์สินของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายนะคะ ก็จะมาร่วมรายการค่ะ พูดคุยถึงความก้าวหน้าความคืบหน้านะคะ ในการเตรียมการค่ะ งานพิธีซ้อมรับพระราชทานปริญญาบัตรประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ อย่าพลาดนะคะ ต่อจากนี้ช่วงรายการที่นี่มีคำตอบยังอยู่เป็นเพื่อนกับคุณผู้ชมอยู่นะคะจากนั้นค่ะวันนี้วันศุกร์ของเรานะคะ เรียกได้ว่าเราก็มีอีกหลายๆรายการที่ special แล้วก็พิเศษมอบให้นะคะ เป็นวันศุกร์วันศุกร์หรรษานะคะ จากรายการที่นี่มีคำตอบก็ต่อด้วยรายการ English Broadcast ค่ะ ในวันนี้เองจะมีน้องๆนักศึกษานะคะ มา ร่วมรายการนะคะ English Broadcast จะเป็นเรื่องราวข่าวสารเกี่ยวกับอะไรบ้างนะคะ อย่าลืมอย่าพลาดติดตามชมกันนะคะจากนั้นค่ะพักเที่ยงนะคะ ต่อด้วยช่วงเวลา สิบสามนาฬิกานะคะ รับความสุขค่ะ ช่วงบ่ายค่ะ กับ Buddy Talk Buddy ชวนคุยนะคะ วันนี้พี่หนุ่ยกับพี่เอ็มนะคะ ก็จะมีสาระความสนุกสนานนะคะ สาระดีๆนะคะ มาพูดคุยมาฝากให้กับน้องๆ คุณผู้ชมเช่นเคยนะคะ และที่พิเศษสุดเลยนะคะสำหรับรายการท้ายสุดของวันนี้นะคะ ช่วงเวลา สิบสี่นาฬิกาโดยประมาณนะคะ รายการ CRU Special ค่ะ เราก็ได้รับเกียรติจากพิธีกรรับเชิญด้วยวันนี้นะคะ จะเป็นใครนะคะ ขออุบไว้ก่อนนะคะ แล้วก็รายการ Special พิเศษวันนี้ช่วงปิดท้ายของวันศุกร์นี้นะคะ เป็นใครนะคะ ทีมงานนะคะที่รับเชิญมานะคะ เป็นแขกรับเชิญของเรานั้นนะคะ จะมาเซอร์ไพรส์อะไรบ้างนะคะ ในช่วงของรายการ CRU Special ยังไงก็ติดตามชมกันได้นะคะสำหรับรายการ CRU On Air Live นะคะ ซึ่งวันศุกร์เองนะคะ ก็จัดยาวๆกันไปเลยนะคะ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาไปจนถึง สิบสี่นาฬิกาโดยประมาณค่ะ ยังไงสำหรับช่วงนี้รายการ CRRU News นะคะ ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ กลับมาพบกันใหม่ได้นะคะสำหรับรายการ CRRU News ทุกวันจันทร์พุธศุกร์ค่ะ เวลา เก้านาฬิกาถึง เก้านาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณค่ะสำหรับวันนี้นะคะดิฉันเองค่ะหนิงกิรตยาวงศารพีค่ะ ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ พบกันใหม่ในวันจันทร์นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ